กล้ามเนื้ออ่อนแรงไปข้างหนึ่งแบบมันมึนมึนมึนไขมันสมองตีบแล้วลูกสาวก็แนะนำให้กินไอ้เนี่ยเบอร์หนึ่งเนี่ยกินไปสองชุดก็ดีขึ้นก็มันก็ดีขึ้นเดินไม่เจ็บ
เบอร์หนึ่งสมุนไพรภารกิจแห่งชีวิตเพื่อสุขภาพคุณ
สำราญพรหมจรินเจ็ดสิบสอง
เจ็ดสิบสอง
ย่างเจ็ดสิบสามเครียดเรื่องลูกหลานเนี่ยทีนี้ไปวัดความดันก็กล้ามเนื้ออ่อนแรงไปข้างหนึ่งแบบมันมึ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 นเอ๊ะทำไมไปไหนก็ใส่รองเท้าก็ไม่อยากจะเข้าเดินไม่ค่อยจะไหวก็พาไปโรงพยาบาลฉุกเฉินเอโรงพยาบาลสิรินธรได้บัตรสามสิบที่นู่นไขมันสมองตีบเส้นเลือดสมองไปเข้าอุโมงค์สแกนให้ยากล้ามเนื้ออ่อนแรงอ่ะข้างซีกแต่ว่าไม่ถึงกับเป็นอัมพฤกษ์นะแค่เราเคยทำอะไรเนี่ยเร็วๆมันก็จะล้าช้าใส่รองเท้าเนี่ยจะใส่ไม่เข้าน้อยใจแต่พูดคุยอะไรก็จะร้องคุยอะไรจะร้องเดี๋ยวนี้หายแล้วไม่ร้องคล้ายๆกับว่าคนที่จะเป็นอัมพฤกษ์น่ะใจจะน้อยใช่ไหมคือน้อยใจแล้วลูกสาวก็แนะนำให้กินไอ้เนี่ยเบอร์หนึ่งเนี่ยกินไปสองชุดก็ดีขึ้นก็มันก็ดีขึ้นเดินไม่เจ็บมาเดี๋ยวนี้เดินนั่งเฉยๆไงไม่เจ็บก็พอทานไปพอก็กินไปก็เบาดีเนี่ยมาวันซื้อเนี่ยล้มขาพับเนี่ยพอกินไปเออเช้ามาอีกก็กินแล้วกลางคืนนอนไม่ปวดทำไมออกฤทธิ์เร็วกินตามตามเขาบอกมากินสามเม็ดก็ยังได้ช่วยเหลือตัวเองไม่ถึงกับนอนเลี้ยงหลานแล้วต้องจ่ายเราเป็นทั้งแม่ทั้งพ่อชายชนเดือนชนเดือนลูกสาวบอกมาเพื่อตัวเองมั่งสิอย่าแต่เพื่อคนอื่นให้มากเพื่อตัวเองมั่งเดี๋ยวเวลาเราไม่ไหวแล้วใครจะดูแล
ไม่ อืม ครับ อ๋อ รู้จำยี่ห้อได้ไหมเนี่ยกินยี่ห้ออะไร ยี่ห้อที่กินเนี่ยยี่ห้ออะไรจำได้ไหม
ก็เบอร์หนึ่งอ่ะไม่รู้
เบอร์หนึ่ง
เขาเรียกอะไร
<laughs> เบอร์หนึ่งนั่นแหละ
นั่นแหละ
กล่องกล่องเก็บกล่องไว้ตรงไหนครับ
นู่นน่ะ ที่หน้ากระจกอ่ะ
อ๋อไม่เดี๋ยวเดี๋ยวให้โต๊ะพาไปดู
ก็แบ่งฮะ
เดี๋ยวพาไปดูหน่อย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ปวดผ่านไม่ได้นะ
โทษนะครับ
ต้องค่อยๆ
ค่อยๆนะเอาค่อย
มันยังมันมันยังล้าอยู่ เนี่ยทางเนี้ย เดินตึงๆ
ๆอืม
นี่นี่ยังไอ้นั่น
แต่แต่ก็ยังก็เดินเดินคล่องอยู่เนาะ
อ่ามัน มันง่าย
อ่าไว้ตรงนี้ อันนี้เพิ่งสั่งมาใช่ไหม
เพิ่งสั่งมา
อ๋อครับผม นี่กล่องนี่สีขาวสวยงาม